ย่อหน้าประเทศไทย โดยดร.สุริยะใสกตศิลา คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต
สวัสดีครับอาจารย์สุริยะใสครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณปรเมศคุณสลินาและก็ท่านผู้ชมผู้ฟัง
ไม่ได้คุยกับอาจารย์
นะครับสวัสดีครับ
เหมือนกัน
หลายอาทิตย์เลยนะ
ดิฉันไม่ได้คุยตั้งแต่
<laughs>
นี่ครั้งที่สองนะ
น่าจะใช้คำว่าเป็นเดือน2 เดือนละมั้งทั้งสอง
ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะคุณสลินานี่น่าจะ2
อาจารย์ครับ
เดือนละ
ใช่ค่ะ
วันนี้เอาละผ่านไปอีกหนึ่งด่านสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ครับ
ได้ไปต่อ
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วอาจารย์
จริงๆก็ไม่เหนือความคาดหมายหรอก
ฮะ
อืม
ผมก็ถูกถามเยอะนะใน
ค่ะ
อืม
inbox เพจ Facebook หรือส่วนตัวผมก็บอกว่ามัน โอกาสรอดสูงอยู่แล้วเพียงแต่ผมไม่คิดว่าจะเอกฉันท์ขนาดนี้
อืม อืม
นะครับ
อืม 9เลยนะ
อาจจะ 8-1 6-3 อะไรก็ว่าไปแต่เอกฉันท์ก็เข้าใจได้นะครับยังไงก็ไม่เหนือความคาดหมายเพราะว่า
นี่ 9-0 ค่ะ
เคสนี้มันต่างกับเคสคุณสมัครคือมันมีความพยายามที่จะเอาเคสนี้ไปเปรียบเทียบเคสคุณอดีตนายกสมัครสุนทรเวชเนี่ยแบบฉับฉวยไปหน่อย
รายการชิมไปบ่นไป
ใช่ครับชิมไปบ่นไปเมื่อปี51ใช่ไหม
ครับ
อืม
2551ครับคือมันคนละบริบทแล้วก็คนละรายละเอียดข้อเท็จจริงนะครับ เคสนี้มันเป็นเคสที่นายกเนี่ยเป็นผบ.ทบ.เสียงปุ๊บก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี เผอิญว่าเคสนี้กองทัพเนี่ยก็มีระเบียบภายในเขาที่ออกไว้เมื่อปี 2548 ใช่ไหม
ใช่ครับ 48
ค่ะ
นะฮะออกก่อนแล้วก็ยังบังคับใช้อยู่ไม่ใช่มาออกตอนหลังที่พลเอก
ครับ
อืม
ประยุทธ์เนี่ย
ออกก่อนพลเอกประยุทธ์
มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ออกก่อนพลเอกประยุทธ์จะเป็นผบ.
ออกตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นแม่ทัพภาคที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ทบ.
มันไม่ใช่มาออกเพื่อรองรับ เพื่อแก้ปัญหาความผิดไม่ใช่คือออกก่อนที่เขาจะมาเป็นนายกอีกใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ชัดเจนในระเบียบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็อดีตผบ.ทบ.เนี่ย คือวันนี้เขาจะเป็นนายก หรือไม่ก็ตามแต่ว่าสถานะหนึ่งที่เขายังมีสิทธิ์อยู่ก็คือความเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบก
ฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็หลายท่านก็อยู่ในบ้านพักในค่ายทหารก็ เยอะแยะไปหมดนะครับย้อนไปดูก็จะมีไม่ใช่เคสแรกนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เว้นเสียแต่ว่ามีคนไปร้องต่อว่าระเบียบของกองทัพบกนั้นเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ฮะ
ใช่ไหมครับถ้าคุณบอกว่าระเบียบนั้นขัดเนี่ยก็ต้องมีคนไปร้องก่อนแต่ว่า
ซึ่งระเบียบขัด
ในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้เนี่ยระเบียบนี้ยังชอบด้วยกฎหมายอยู่และบังคับใช้อยู่
ระเบียบขัดก็ไม่ใช่ความผิดของคนใช้
ก็ไม่ใช่ความผิดอีกนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งใช่ครับใช่ครับดังนั้นอันนี้ก็ต้องยกประโยชน์ให้พลเอกประยุทธ์นะครับถ้าถาม
ฮะ อืม
อืม
ว่ามันเหนือความคาดหมายไหมก็ ไม่ผิดคาดเลยนะครับผมก็คิดว่ามันจะออกอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่า after shock ต่างหากที่บางกลุ่มบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามัน
รับไม่ได้
มีมาตรฐานรับไม่ได้เนี่ย ซึ่งมันทำให้การแสดงออกที่มันเกินเลยไปหลังศาลวินิจฉัย 3-4 โมงเย็นที่ผ่านมา
ฮะ
เห็นไทม์ไลน์ของ Twitter Facebook ของปีกผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
เลยเถิดไปถึงขั้นหมิ่นศาล
อืมไปกันใหญ่เลย
เลยเถิดไปถึงขั้นดูหมิ่น
ค่ะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย วิจารณ์ไม่ได้นะครับวิจารณ์แบบกล่าวหาสาดเสียเทเสียเนี่ยมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ต่างกับศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญปี 50 และ 40 อันนั้นวิจารณ์ได้นะครับ
ครับ
เผาพริกเผาเกลือ โจมตีในเชิงสัญลักษณ์มันทำได้แต่รัฐธรรมนูญฉบับทำไม่ได้นะครับ วิจารณ์ได้เฉพาะกรณีที่เป็นงานทางวิชาการเป็นเหตุเป็นผลวิจารณ์ได้นะครับ
ฮะ
อืม
แต่การไปกล่าวหาไปบอกเป็น หมาเลี้ยงของเจ้าของหมา
โอ้อันนั้น
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องมีใครไปร้องหรอกครับปรากฏว่า
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพวกนี้จะมีคดีอีกหลายสิบคน
ค่ะ
ฮะ
ครับ
ก็เห็นแกนนำหลายคนผมก็เห็นเหมือนกับที่อาจารย์สุริยะใสเห็นแหละหมายถึงว่าเห็นทวิตเตอร์
เท่าที่ดูนะครับ โอ้ชัดเจนแล้วนะครับครับ
โอ้เห็นตกใจว่าทำไมคนที่เป็น
จะนำ
แกนนำแล้วก็เป็นนักศึกษาด้วย
เป็นปัญญาชน
มีความรู้เรียนหนังสือมาระดับมหาวิทยาลัยแม้แต่สสบางคนก็เอากับเขาด้วยนะอาจารย์
อืม
ครับก็ต้องก็เอาละเอาจะคิดว่า คึกคะนองสะใจก็ทำไปแต่ว่าความผิดที่มันจะตามมาเนี่ยน่ากลัวนะครับแล้วก็
อืม ฮะ
คดีละเมิดอำนาจศาลคดีความผิดต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จำได้ไหมครับคุณ อะไรนะที่เขาเรียกเด็ดพี่ที่เป็นโฆษก
อ๋อคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์
พรรคเพื่อไทยอ่ะ
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์
เด็ดพี่
อันนั้นวิจารณ์ไม่แรงด้วยนะ
ค่ะ
วิจารณ์ไม่แรงนะครับจำคุกทันทีเลยครับ1 ปี ใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยผมก็ห่วงนะว่าเอ๊ะ ถ้าคุมอารมณ์กันไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยสบถคำหยาบคายออกมา ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นผลดีกับการต่อสู้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แล้วยิ่งการต่อสู้ในขณะนี้เนี่ยมันยิ่งเป็น โค้งสุดท้ายแล้วด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับแต่แพ้ชนะเนี่ยมันอยู่โค้งนี่แหละอยู่ไม้นี่แหละเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ครับ
ผมเป็นห่วงยอมรับเป็นห่วงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ก็เรื่องของปัญหาการจัดการที่ชุมเริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับ
ฮะ
การเกิดทะเลาะกันเองเนี่ยนะครับก็ มันต้องมาจัดการเรื่องนี้ก่อนด้วยซ้ำไปวันนี้
ฮะ นี่อาจารย์พูดถึงผู้ชุมนุมพูดถึงม็อบเนี่ยมีคำถามหนึ่งผมคิดว่าอาจารย์ก็คงถูกถามบ่อยๆเหมือนผมเนี่ยนะหมายถึงว่า
ครับ ครับ
คนก็มาถามมาว่าจะจบลงยังไงเขาจะลงยังไง
ผมถูกถามประจำอยู่แล้ว
ฮะ
ผมบอกเลยมันที่จริงผมเคยวิเคราะห์ในรายการนี้ตั้งแต่3 เดือนที่แล้วนะ
ครับ
ว่านี่เป็นการต่อสู้ที่อาศัยใครอึดกว่าใครอ่ะ
อืม
อืม
มันดำน้ำแข่งกันอ่ะ นะใครกั้นหายใจได้นานกว่าคนนั้นจะชนะแหละครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนกันมันไม่จบภายในวันเดียว2วันแม้แต่วันนี้ถ้าเผื่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พลเอกประยุทธ์ถ้าหลุดจากตำแหน่งเนี่ย ผู้ชุมนุมก็ไม่จบอ่ะใช่ไหมครับ
อืมครับ
เราก็ต้องบอกว่าเนี่ยชัยชนะขั้นที่1เข้ามาแล้วต่อไป
อืม
ปลายทางแค่เอื้อม <laughs> เขาก็ต้องแรงขึ้นนะใช่ไหมครับ
ฮะ อ่า
อืมๆ
ผมนึกบอกว่านี่มันเป็นเกมอึดมันหาจุดจบไม่ได้เพราะว่าทะลุเพดานที่เขาพูดเนี่ย มันทะลุออกนอกจักรวาลไปแล้วอ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันจบไม่ลงมันจบไม่ลงก็ต้องสู้กันให้เจ็บตัวไปข้างอ่ะกระดงคดีติดคุกติดตารางวนเข้าวนออกประกันตัวจับขังละเมิดศาลมันจะวนอยู่อย่างนี้ไปจนผมใช่ผมเดาผมก็คิดว่าข้ามปีใหม่
อืม อืม เออแต่ตอนนี้มันมีคนที่เริ่มทนไม่ได้แล้วไงคะอาจารย์คะเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่คุณ
ทำใจเถอะ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆใช่ไหมขับรถ
ใช่คุณประเมศก็
ใช่
ฝ่าเข้าไปในชุม
รายงานเนาะว่ามีคนฝ่าเข้าไป
มีชาวประชาชนที่เขาใช้เส้นทางนั้นนะเขาวิ่งฝ่าเข้าไปแล้วเขาไม่พอใจเนี่ย
โอ้ ลาดพร้าวนี่ก็รู้กันอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่สุดจะติดน่ะ
ปกติก็ตรงนั้นก็แทบจะเรียกว่าจุดวิกฤตอยู่แล้วนะครับห้าแยกลาดพร้าวอ่ะ
ค่ะ
มันไปกี่เส้นแหละใช่ไหมครับ
ใช
ฮะ
กลาย่เป็น เส้นเลือดใหญ่เลยนะครับของระบบจราจรในกทมใช่ไหมครับผมก็ผ่านที่นั่นทุกวันนะ
อืม ค่ะ
บ้านผมอยู่ลาดพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับว่าแต่เราก็เข้าใจพยายามเข้าใจเขาแต่ว่ามันก็จะมีคนที่เขา
เขาทนไม่ได้เนาะ
ก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามมันทำไมต้องที่นี่อ่ะ
อืม อืม
ทำไมอ่ะนะครับอย่างเมื่อก่อนก็เห็นคนโพสต์ในทวิตเนี่ยร้านปิดอีกแล้วเหรอ ฉัน
อืม
อืม
ต้องปิดร้านอีกแล้วนี่โอ้ย
อืม
มันก็จะมีแบบเนี้ย
ครับ
ทำไมไม่ไปที่อื่นล่ะอะไรก็จะมีแบบเนี้ยก็
มันมีความเสี่ยงกระทบกระทั่งเพิ่มขึ้นอะนะคะ
ผมถึงบอกว่า การนัดชุมนุมบ่อยๆแบบนี้แล้วก็ไม่มีจุดจบเนี่ย มันจะสวิงกลับมาที่ชุมนุมนะครับ มันคุณถ้าไปประเมินกันเองในที่ชุมนุมว่าเรามี
ครับ
2-3 หมื่น 40,000 นะ4 3 4 5 5,000แล้วประเมินกันอยู่แค่นี้เนี่ยโดยเราไม่ประเมิน feedback จาก สังคมอ่ะมันไม่ได้นะครับทำการชุมนุม
ครับ ประเด็นหนึ่งที่มีคนตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่าในการนัดหมายชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยดูเหมือน
นะครับ
เป้าหมาย ไม่มี อะไรชัดเจนแล้วหรือเปล่าอาจารย์แต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วก็ประกาศชัยชนะแต่ว่าชุมนุมวันนี้เพื่ออะไรกดดันอะไรยังไงมันดูหาประเด็นตรงนี้ไม่ได้ล่ะ
คือเป้าหมายเนี่ยมีใช่ไหมครับคือ3ข้อโอเคนะ
ฮะ
เป้าหมายเนี่ยมีแล้วก็ประกาศแล้วแต่ว่าวิธีไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันย้อนแย้งกันนะ
เออ
อืม
นึกไหมครับแทนที่จะเอาพลังที่มีเนี่ย กดไปที่เป้าหมายใช่ไหมครับ
ครับ
ปรากฏว่าไปกดอะไรก็ไม่รู้ไปกดไปทั่วนะเหมือนมีปืนยิงอ่ะแล้วก็รู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหนแต่บางทียิงอ้อมอ่ะ
อืม
และกระสุนมันไม่อ้อมตามไง กระสุนมันไปสาดใส่ผู้บริสุทธิ์สาดใส่คนที่เขาดูอยู่สาดใส่คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วย มันก็เลยกลายเป็นถูกตีโต้กลับไง
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนเรื่องชุดนักเรียนเนี่ยนะครับประเด็นของชุดนักเรียนเนี่ย เขาบอกว่าที่เขาใส่ไพรเวทเพื่อจะตอกย้ำอำนาจนิยมในระบบโรงเรียนไทย นะครับถามว่าคิดแบบนี้ถูกไหมถูกครับแต่ว่า มันไม่สอดคล้องกับบริบทมันไม่อนุญาตนะครับมันก็เลยกลายเป็นกระแสตีกลับนะแทนที่จะเป็นประเด็นเรื่อง
อืม อืม
การชำแหละอำนาจนิยมในโรงเรียนกลายเป็นว่ากระแสตีกลับนะครับ
อืม เหมือน
ทั้งคนที่เห็นประโยชน์เรื่องของการใส่ชุดนักเรียนก็บอกว่าใส่ชุดนักเรียนนี่แหละแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ
อืม
อืม
พอใส่ไปเวทยิ่งจะมีแฟชั่นมาทุกอาทิตย์ผู้ปกครองจะหาเงินที่ไหนให้ลูกล่ะใช่ไหมครับ มันก็มีแบบนั้นตีกลับมาไงฉะนั้นแทนที่การรณรงค์ใส่ชุดไพรเวทไปโรงเรียนจะเป็น
เหมือน
กลยุทธ์ในการเปิดโปงระบบอำนาจนิยมในโรงเรียนมันกลายเป็น
ฮะ
กระสุนด้านน่ะเข้าใจไหมครับแล้วมันตีกลับไง
ฮะ อาจารย์ จะบอกแบบนี้ได้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้รูปแบบการเคลื่อนไหวรูปธรรมหรือกิจกรรมของเขาที่นำเสนอเนี่ยมันไป ทำให้เป้าหมายของเขาหรือเนื้อหาสาระ ถูกลดทอนลงไปเพราะรูปแบบมันไม่สอดคล้อง
ลดทอน ใช่ มันไม่สอดคล้องกันไง
อืม
นะครับอย่างที่คุณปรเมศว่านะครับเป้าหมายนี่ชัดอยู่ก็จริงเนี่ยแต่วิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันดูสเปะสปะไปหน่อย
อืม
ใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นไปสร้างแนวร่วมมุมกลับนะครับ
ครับ
ที่อาจจะแอบเชียร์อยู่กลายเป็นไม่เอาแล้วเริ่มรู้สึกว่า
อืม
อืม
ม็อบ มันไปสเปะสปะแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับและที่สำคัญที่สุดการต่อสู้ที่ยืดเยื้อเนี่ย แล้วก็มีประเด็นที่อ่อนไหวแบบนี้มันกดดันกลับมาที่ชุมนุมเอง
อืม
เห็นไหมครับความขัดแย้งกันในหมู่กาด
ครับ
หรืออาจจะลามไปถึงแกนนำในอนาคตเนี่ยก็ต้องเฝ้าดู
ครับ
มันจะมีผลกลับมานะครับอะไรที่มันยืดเยื้อเรื้อรังแล้วก็ไม่ได้กำหนดวันจบเนี่ยมันจะเป็นผลอย่างนี้จริงๆนะครับแต่ถ้าวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเขาหยุด
ครับที่ อืม
เขา ให้เครือข่ายเขาไปรณรงค์แคมเปญเลือก นายกอบจ.ที่ต่อต้านเผด็จการสมมุตินะ
อืมอืม
กลับไปเล่นเวทีมันก็อาจจะเป็นอีกกระดานหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับคนอาจจะรู้สึกดีเป็นเหตุเป็นผลก็ไปวัดกันในสนามเลือกตั้ง
อืมอืม ครับ
เขาอาจจะบอกว่าเขาไปแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ส่งคนลงเลือกตั้งแต่เขาก็มีพรรคการเมืองที่เป็นแนวร่วมอยู่
อืม ฮะ
กลุ่มการเมืองที่เป็นแนวร่วมอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ
มันก็อาจจะเป็นอีกกระดานหนึ่งนะ เพราะเขาจริงๆวิธีหาเสียงกลุ่มการเมืองที่ส่งคนลงสมัครอย่างกลุ่มอะไรนะก้าวหน้าใช่ไหม
อ่า
เขาก็อยู่กับม็อบอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่ต้องอีแอบแล้วใช่ไหมครับมันก็เป็นขบวนเดียวกันไง
อืม
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหานะถ้าม็อบไปด้วยแล้วก็เลือกตั้งไปด้วยเนี่ย เผลอไม่ชนะสักที่นี่ก็จะเป็นเรื่องนะครับ
อืม
ครับ
ครับอาจารย์เสนอก็น่าสนใจนะหมายถึงวัดกันไปเลยว่าเอาสมมติก้าวหน้าเขาส่ง40กว่าจังหวัดแบบเนี้ย
อืม
ก็ไปช่วยหาเสียงไปรณรงค์ถ้าชนะ40จังหวัดนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องเลยครับ
อ่า
เป็นเรื่องเลยนะครับมันก็น่าคิดนะ แต่นี่มันดูกลายเป็นว่าเหมือนกับ ต่างคนต่างสู้ประหนึ่งอย่างนั้นนะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆผมคิดว่าเขาก็
อ่า
เอกภาพทางยุทธศาสตร์เขาอาจจะไม่ได้มีขนาดนั้นมันก็เลยกลายเป็นคิดอะไรได้ก็ไปกัน
อืมอืม ครับ
นะครับชุมนุมถ้าเป็นชุมนุมเพื่อชุมนุมเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะ นะครับ มันจะไม่จบนะครับ
ทีนี้ อีกเวทีหนึ่งที่พยายามจะคิดกันขึ้นมาเพื่อลดความขัดแย้งและสร้างเวทีการพูดคุยอย่างคณะกรรมการสมานฉันท์ของสภาที่ท่านประธานชวนก็ ตั้งอกตั้งใจที่จะเดินตรงนี้เนี่ยเพราะ
ครับ
สถานการณ์การชุมนุมเป็นอย่างนี้มันทำให้ ลดทอนไอ้ความน่าสนใจของกรรมการสมานฉันท์ลงไปไหมอาจารย์
ผมคิดว่าก็เป็นคำถามที่ท้าทายนะครับ แต่ผมคิดว่าปฏิกิริยาที่แค่เริ่มต้นและเป็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างจะเป็นบวกก็คือการตอบรับจากฝ่ายค้าน
ครับ
จากเดิมที่ฝ่ายค้านตั้งธงว่าจะไม่เข้าร่วมใช่ไหมครับ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังไม่ถึงขั้นปฏิเสธแบบ 100% ใช่ไหมครับ ผมยังคิดว่าเวทีแบบนี้ ไปได้หรือไม่ก็ตามผมคิดว่าควรต้องทำนะครับ
อืมอืม
พยายามให้ดีที่สุดให้มากที่สุดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า
ครับ ฮะ
มันทำให้เห็นว่าทุกฝ่าย ห่วงบ้านห่วงเมืองแล้วก็พยายามจะเสนอทางออกกันนะครับหยิบยื่นทางลงให้กับ คู่ขัดแย้งเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่นะครับเป็นความจำเป็นที่ทำให้รู้อย่างน้อยสังคมไทยไม่ได้อับจนทางปัญญาอะไรขนาดนั้น แต่
อืม
วางทางลงแล้วไม่ลงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
ไม่ลงก็ทีนี้ก็ไม่มีที่ลงก็ยุ่งเลยนะทีนี้
ฮะ
นะครับ
ปัญหาคือพอ
นะฮะเพราะ ว่ากระบวนการดำเนินคดีเนี่ยมันไม่ได้รอคุณนะครับ
อ่า
ไม่ <laughs> ได้รอคุณเลิกชุมนุมนะครับ
ฮะ
ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับมีคำถามหนึ่งอาจารย์คนถามกันเยอะแล้วก็เราก็ไม่อยู่ในวิสัยที่จะไปตอบแทน
ครับ
คือคนบอกเอ๊ะทำไม คือด้านหนึ่งคนก็คิดเหมือนอาจารย์เอาแล้วก็มาคุยกันแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคนที่เขาเดือดร้อนหรือเริ่มมีกระแสเบื่อม็อบเนี่ยเขาก็ ด้านหนึ่งความกดดันไปอยู่ที่รัฐบาลว่าทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งปล่อยแบบนี้ทุกวันได้ยังไงอะไรเงี้ย อาจารย์กระแสนี้น่ากลัวไหม
ผมเข้าใจความรู้สึกแบบนี้มีเยอะนะครับ
อืม
มีเยอะคนที่มาพูดกับผมก็เยอะเหมือนกันว่าทำไมรัฐบาลปล่อยจังทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยจัง
อืม
ทำไมได้ประกันตัวทำไมออกหมายจับไม่ได้ตั้งคำถามแรงๆทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับ ผมก็คิดว่าเราต้องใจเย็นกันนะครับเราต้องยอมรับกันก่อนว่าเวลาเราใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่จบจริงๆนะ
อืม
ผลตามมามันก็ไม่จบจริงๆแล้วมันผลเสียมันมากกว่า การอดทนการพยายามอาจจะเหนื่อยกันหน่อยแต่มันก็จำเป็นนะครับที่ไม่มีเลือดตกยางออกกัน
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองเป็นบทเรียนของ คนไทยเหมือนกันว่าต่อต้านความรุนแรงบ้านเรานี่ดีนะครับกระแสเนี่ยผมชมนะ ทั้งรัฐบาลทั้งผู้ชุมนุมที่อย่างไรก็พยายามที่จะยั้งกันนะครับ
อืม
ต้องชมกันจะร้อนกันยังไงก็ตามแต่สุดท้ายก็ จะมีจุดหนึ่งที่มีคนออกมาห้ามใช่ไหมครับ
ฮะ
ในที่ชุมนุมเองหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่เองนะครับก็ต้องถอย นะครับซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศสังเกตไหมเราในขณะนี้เราจะเห็นคลิปการสลายการชุมนุมในประเทศที่
ฮะฮะ
เป็นประเทศประชาธิปไตยให้เห็นนะเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสเกาหลีญี่ปุ่นเห็นไหมเวลาก็ล่อทีอ่ะใช่ไหมครับ
ฝรั่งเศสเนี่ยล่าสุดอืม ค่ะ ตุ๊บตับตุ๊บตับนะคะ
โอ้โหมันคนละอย่างกับเราเลยเรานี่ถือว่าเป็นจุดแข็งมากนะเรื่องสันติวิธีเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นอันนี้ก็ถือผมว่ารักษาจุดแข็งนี้ต่อเถอะมันเป็นบวกมากกว่าลบ นะฮะแต่เอาละเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าวิกฤตในขณะนี้เนี่ยมันไม่มีวิธีแบบไหนที่มันจะ จะได้ 100% หรอกมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับวันหนึ่งมันอาจจะมีคนต้องยอมเจ็บบ้าง ติดคุกติดตารางบ้างมันก็จำเป็นนะครับมันก็หนีไม่พ้น
ครับ
นะครับแต่ดีกว่ายกพวกตีกันดีกว่าใช้กำลังไปปราบปราม
อืม
มันสลายม็อบได้แต่ว่ามันก็จะเป็นปมใหม่ที่คาอยู่ แต่คนที่ใช้อำนาจแบบนี้ซึ่งมันก็มีบทเรียนในอดีตใช่ไหมครับ
ฮะ
ว่าสุดท้ายมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆนะครับ
ครับ
ผมก็เห็นด้วยว่าต้องขยายด้านอื่นเช่น สภาร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องเร่งดำเนินการใช่ไหมครับ
อืม
สภาปรองดองก็ต้อง เร่งให้เกิดรูปธรรมใช่ไหมครับในขณะเดียวกันกระบวนการพูดคุย ที่เป็นวงปิดก็ต้องทำต่อนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามีนะครับครับ
ครับ พูดถึงเรื่องการกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังจะ เข้าสู่กระบวนการตั้งกรรมาธิการไปแล้วได้ตัวประธานกรรมการอะไรกันมาเรียบร้อยได้กรอบอะไรกันมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นอีกช่องหนึ่งไหมที่เอาแหละคนที่เห็นต่างกันก็อยากอาจจะเข้าไป มีสิทธิ์มีเสียงมีส่วน
อืม
แชร์ความต้องการตรงนี้ได้อาจารย์มันจะเป็นจริงหรือเปล่า
หมายถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่ามันต้องดูที่กระบวนการด้วยนะเพราะว่าที่มาพอมาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ไปล็อกเป้าไม่ได้หรอกครับ
อืม
ว่าใครจะได้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ที่การออกแบบกระบวนการรับฟังความคิดเห็น
อืม
การมีส่วนร่วมจากทุกภาคฝ่ายเนี่ยถ้าทำอันนี้ให้มันเด่นขึ้น ชัดเจนเป็นรูปธรรมขึ้นมันก็จะลดแรงต้านได้เยอะ นะครับอย่างถ้าคุณบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ดีใช่ไหมครับคุณก็ต้องไปผลักดันประเด็นนี้ในช่วงที่เขา
อืม
ยกร่างรัฐธรรมนูญว่าต่อไปที่มาศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลต้องอย่างนี้ ต้องอิสระต้องมีมาตรการที่ทว่ากันไปหรือไม่มีคุณก็ต้องไปเสนอตรงนั้นนะครับ
ครับ
มันก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ถามว่ามันเสียหายเลยไหมมันถึงขนาดไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยไหมจากการชุมนุม 3-4 เดือนที่ผ่านมาไม่อะครับ ผมว่าเราย้อนไปเมื่อปีที่แล้วก็ไม่มีใครเชื่อว่าสภาแห่งนี้จะคลอด สภาร่างรัฐธรรมนูญได้ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อืม
ไม่มีใครเชื่อว่ายติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมจะเกิดขึ้น ในรัฐสภาแบบนี้ใช่ไหมครับสุดท้ายก็ทำได้อะนี่ก็ชัยชนะ นะครับจะบอกว่าไม่ได้อะไรเลยก็ไม่จริงนะครับเพียงแต่ว่า คุณต้องการมากกว่าที่คุณคิดมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับมันก็เท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย จากต่ำกว่าเพดานเป็นชนเพดานจนทะลุเพดานอันนี้ก็แหม ดูเอามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับมันในประเทศนี้มันไม่มีคนกลุ่มเดียวอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันมีความหลากหลายความเห็นอยู่และทุกฝ่ายเขาก็มีท่าทีของเขาบ้างเหมือนกันนะครับครับ
อืมค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์สุริยะสายเดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสคงได้คุยกันใหม่
ครับยินดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ